สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับนี่ครับนี่มาบ้านน้องครับมีสองสหายนี้ออกมาเที่ยวครับ นี่ออกมาเที่ยวมาตรวจงานมาครับ สองสิงห์นี่ครับผล ไปแล้วครับ สองทองครับ ผลครับ ไปนู่นแล้วครับ คักขนาดเลย ผลครับ ไปตรวจงานเรียบร้อยแล้วครับ ช่างทำบ้านนอกดาวเพิ่นก็เข้ามาเลยครับ เข้ามา ครับไปครับสองทอง บ้านน้องก็เมื่อนี้ครับ ฝนฟ้าก็ ทำท่าสิตกอยู่ครับแต่ว่าที่นี่คงจะไม่ตกสงสัยไม่แรงหลายครับพี่น้องครับ ไม่แรงเยอะเกินไปครับฝนเลยบ่ตกครับ ผมว่านี่มีแฟนครับมันมาคอมเมนต์มาบ่าวโทนแกล้งข่อยเด้อพี่น้อง เพิ่นว่า พ่อใหญ่สร้างใส่แต่ลูกน้องขุดหลุมบ่ใส่แมคโคร มีเอ่อ เอฟ ซี โทรมาฟ้องครับมาคอมเมนต์มาฟ้องเลยครับพี่น้องเดี๋ยวต้องไปจัดการบ่าวโทนครับ บ่าวโทนนี่ต้องจัดการไม่ได้เลยครับต้องจัดการต้องเอาคืนครับ พุ่นอ่ะพุ่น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  พ่อใหญ่บ่าวโทน นี่ครับบ่าวโทนไปอยู่ตรงนี้ครับ พุ่นครับ
เอาเลย เอาเลย
พุ่นนะบนได้พี่น้องเบิ่ง แหม่เมื่อวานเจ้ามามามาแกล้งเนาะ
เปิดเพลงขึ้น เปิดเพลงขึ้น
แฟนคลับโทรมาฟ้องเพ้อว่าพ่อใหญ่บ่าวโทนมาเอ่อมาแกล้งว่าสั่นว่า ว่าพ่อใหญ่สร้างใส่แต่โรงงานและลูกน้อง
พ่อใหญ่สร้างนี่เป็นคนที่บ่บ่สงสารลูกน้อง
พุ่นนะ
เห็นว่าลูกน้องหลายก็ใส่งานเอาใส่งานเอา
อืม
เครื่องทุนแรงเพิ่นบ่เอามาให้ลูกน้องเพิ่นได
คักขนาดดอกเอาเรื่องผู้อื่นเนี่ย เมื่อเหิงสิแจกซองเดือนนี่มันสี่เดือนหกอีกแล้ว
ผมผมถ่ายคลิปที่เห็นผมยืนถ่ายคลิปองหนึ่ง
บ่เห็น
กำลังเว้าเพื่อนอยู่พอดี เอามาอีกแล้วรถคันดำๆน่ะรถผู้ใดวะ
แน่ <laughs>
โอ้ยพ่อใหญ่อันนี้เว้าเพื่อนบ่ได้อีหลีตัวนี้
ก็บอกแล้ว ห้ามเว้าพื้น ถ้าคิดถึงให้จุดธูปดอกเดียวแล้วก็เว้าพื้นมาโหลดแน่นอน นี่ครับพี่น้องว่าโทษเราพ่วมตื่นบ่นี่ แหมยอดวิวเดือนนี้ขนาดเนาะมาแกล้งผู้อื่นน่ะนะ
บ่ได้เดินซื่อ
ข่อยมาซองมึงยอดวิวเป็นแสนๆวิวหมู่บ้านนี่
บ่ได้เดินซื่อๆแล้วแล่นพร้อมยอดวิวเลย
พุ่น มายอดวิวเป็นแสนพี่น้องเอ้ยช่องบ่าวโทน อย่าเบิ่งนะเด้อพี่น้องอย่าไปเบิ่งเราได้อเราแกล้งกับสร้างเศร้าเบิ่งเรา
ยอดวิวแล่นเลยได้เมื่อวานบ่ได้เดิน
ยอดวิวเราแต่ละคลิปเมื่อวานลงไปสิบสิบคลิปคลิปหนึ่งเป็นแสนวิวพี่น้องแกก็ยอดวิวไปใส่ เจ้ายอดวิวไปใส่พ่อใหญ่ เจ้าเอายอดวิวมาได้ใส่จะบอกข่อยแน่
มาจาก เอฟ ซี ล่ะ
แน่ของข่อยคือบ่มี
เจ้าบ่มี เอฟ ซี เนาะ
แน่
เจ้าตัวเขาดูเนาะ
ตัวจังใดก็มีแต่เจ้าล่ะไปแกล้งผู้อื่นเขา
ตัวเขาดูเขาก็ซ้อเบิ่งตัว
บาดพุ่นน่ะพี่น้องเพิ่นน่ะ นั่นจะเฮ็ดอีหยังกันน่ะ
จอบแต่ที่ตัวเขา
เออตัวแบบใด
ตัวแล้วตัวอีก
น่ะ ทางนี้ฝนมันตกแสดงว่าไม่แรงหลายแม่นบ่ ไม่แรงบ่โทษ ไม่แรงไม่แรง
มีมี
ผู้หญิงนั่งอยู่ผู้เดียว
มีทั้งเมียแรงมีทั้งพ่อแรง
เออพอแรงบ่ โอ้พี่น้องฮู้แล้วฝนมาตกเพราะบ่าวโทนนี่แหละครับพี่น้อง
ถ้าบ่าวโทนบ่อยตกบ่ตกดอก
บ่าวโทนนี่เรา ต้องให้บ่าวโทนไปกรุงเทพบ่ซั่นก็ไปนำหมอลำพี่น้องฝนตกแน่นอน ไปบ่บ่าวโทนนี่ส่งค่ารถไปกรุงเทพจักสี่ห้ามื้อฝนตกใจลงมา
มือละพันพุ่นเด้
บ่เป็นหยังคันเป็นฝนตกให้แต่ฝนตกก็พอข่อยฮ้อนหลายข่อยอยู่บ่ได้
ส่งมาติล่ะเอามาโอนมาเลย
ไปมื้อเหิงไปมื้อเหิงซื้อตั๋วให้ก่อน ขึ้นรถสิไปปอน
โอนมาเลยนี่ไปมื้อแลงเลยนี่
พุ่นน่ะ แต่สิไปหม่องใดบอกก่อน
บอกบ่ได้มันเป็นความลับ
นั่น
บอกได้ยังไงล่ะ
ฮะ บ่าวโทนทองเจ้าไปใส่
ฟ้าเหลือมมือเช้าก็เลยถอดออก
เออ
ไม่ยาก
บ่แม่นเจ้าไปจำนำซั่นบ่ ฮะ หรือขายเจ้าเห็นทองขึ้นราคาเจ้าขายแม่นบ่
จากอะไรฟ้าบู๊บู๊บู๊ฟ้าไหวถอดกันนะ
เนี่ย
บ่ได้ดูอยู่กลางทงวะ
บ่แม่นเจ้าบ่แม่นเจ้าไปจำนำแล้วบ่
ธรรมดาล่ะคน
หรือ
คนเฮามันต้องฮู้จักกันยืดหยุ่น
หรือเจ้า อย่าโทษเจ้าไปซุปไหมซั่นบ่
อย่าปากพี่ล่ะ
ปากเนาะเฮ้ยไอช่องเนี่ยจะจะลบคลิปด้วยลบคลิปมาโทษแล้วบอกว่า เราไปชุบท่อง ไอ้ลบคลิปนี้ออกเด้อช่วงนี้ให้ตัดออกก่อนครับเพราะว่าบ่าวโทนเราไปจูบ
เดี๋ยวข้ามเลย
เนี่ย เดี๋ยวสิพี่น้องเขาสิฮู้พี่น้อง เอฟ ซี ก็ดูบ่าวโทนเราต้องไปชุบ
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก เขาสิฮู้
พุ่นนะ เถาย่าถึงไปใส่เหรอ เถาย่าเมียบ่าวโทนน่ะไปน้ำเขาบ่ บาดคือถอดผู้บ่าวมารับอีกแล้วพี่น้อง สงสัยทะเลาะกับบ่าวโทนติ บ่าวโทนเอลเสียเอาเมียเลยรำคาญเราเลยหนี ให้ไปขอเมียให้บ่าวโทน เจ้าเฮ็ดอิหยังนั่นพ่อใหญ่นี่
แพ็คเสื้อ
เสื้อ
ส่ง
เพ็กเสื้อส่ง
เป็นพ่อค้าตัวเสมอของบ่
พุ่นน่ะ
ทำธุรกิจแข่งกับไอ้ศรีสะเกษสร้างบ้าน
ธุรกิจเสื้อผ้านำเข้าและส่งออก
แต่สิมาเฮ็ดธุรกิจไอ้ก่อสร้างก็คือสิย่านศรีสะเกษเจ๊ง
ใส่ให้เบิ่งก่อนเฮ็ดอีหยังนั่นอันเป็นจังไดเสื้อผ้าหน้าผมน่ะ
ต้มยำปลาคอ
ใส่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 
ตัวฝักยาว
ใส่ใส่เอามาโชว์หน่อยหน้าตาเป็นยังไงข้างในน่ะแล้วสั่งซื้อได้ที่ไหน
สั่งซื้อหลังสงกรานต์
ทางสงกรานต์สั่งซื้อน้ำน้ำไผ่
สั่งซื้อทางเฟซบ่าวโทนเลยครับ
บ่าวโทนพิมพ์ว่าบ่าวโทนลงไปที่มีรูปหน้าบ่าวโทนแบบนี้
แม่นหนา
ใส่ใส่ใส่หันมาเบิ่งหน้าตาแบบนี้เป็นบ่
รูปหน้ารอๆแต่ว่า
ใส่ใส่ใส่
แต่ว่ารูปในเฟซบ่รอซ้ำตัวจริงหรอก
บ่ใส่ใส่หันมาเบิ่งหน้าตาแบบนี้เป็นบ่ใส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 ่ตัวจริงรอแบบนี้
ตัวจริงนั่นรอๆน่ะ
ใส่ใส่ใส่เงยหน้าขึ้นเบิ่ง โอ้เออคืออยู่คืออยู่ <laughs> นี่แหละครับพี่น้องการบ่ได้จะได้หลังสงกรานต์เนาะ
ไม่ได้อาบน้ำเธอได้
ให้ติดต่อมาที่พิมพ์เข้าว่าเขาไปใน Facebook พิมพ์ว่าบ่าวโทนครับหันให้รูปหน้าตาแบบนี้ ทัก
บ่ต้อง
Messenger เข้าไป
บ่ต้องย่านไอ้โอนเงินแล้วบ่ได้เสือ
บ่ต้องย่านแม่นบ่
บ่ต้องย่าน
ให้บ่ได้เป็นประกันป้านางแม่นบ่เป็นประกัน
เอาชื่อเสียงของบริษัทศรีสะเกษสร้างบ้าน
แน่
เป็นประกัน
พวกเจ้าจะว่าเด้อมื้อนั้นพวกเจ้าเฮ็ดไอ้ทีมหลังบ้านเจ้าข่อยบอกให้เอาใส่รูปข่อยแค่นี้แค่นี้แค่น้อยเจ้าก็บ่ใส่ข่อยพ่อใหญ่บ่าวโทน
ใส่บ่ได้ย่านลูกไอ้ เอฟ ซี บ่ซื้อ
นั่น
ใส่มาหยังเลยพ่อใหญ่สร้างเฮ้ยบ่ซื้อดอก
ผู้ขี่หายหรือลาดเจ้าว่าบ่
เขาว่าโลดเด้
โอ้ แบบบัดนี้พี่น้องตาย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 แบบนี้เดี๋ยวข่อยสิเฮ็ดเอ่อเถื่อเสือทีมสร้างบ้านมาขายคือกันล่ะ
ขายไปขายให้ลูกน้องเจ้าของน่ะ
แม่น
ขนาดลูกน้องก็ยังสิขายอยู่ติ
ขายเลยเนาะ
นาเลือด
เป็นธุรกิจเนาะธุรกิจ ธุรกิจ
กับสีนาเลือดโพดดอกพ่อใหญ่สร้างนี่ไหม
อืม
ก็นั่นว่าไปอยู่กับไอ้ฤาษี
ฤาษีบ้านไหน
ไปอยู่กับฤาษีเลยจะบ่ป้งบ่หยังพ่อเมีย
ฤาษีทางไหน
เอ้าก็ไปอยู่ในป่ากับฤาษีมาบ่แม่นบ่
บ่
หนีออกจากป่ามาเนื่องจากว่าเขาอูด
มันก็อุ่น
เขาต่อเฟือง
บ่แม่นเผาโตเบื้องให้เจ้าสิเผาอันนี้นะไอ้ผักหวาน
เขาเผาต่อเฟืองเขาอูดควนอยู่บ่ได้ ออกจากป่ามามาพึ่ง
เขาจะเผาว่าผักหวานจะซื้อดอก นี่ครับไปสนใจเสือทัก Facebook บ่าวโทนครับผม
หลังสงกรานต์
ส่งตอนนี้ทางพระเจ้ามาก็ได้
ตอนนี้ตั้งจองบ่ได้บ่บ่รับจอง
เอามารับจองหลังสงกรานต์ค่อยว่ากันใหม่ใช่ไหม
แม่นหลังสงกรานต์เปิดไปจองมานะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันจะมันจะวุ่นวายครับขอเคลียร์เคลียร์ทีละล็อตทีละล็อต
อ๋อเพิ่นที่เฮ็ดตลอดครับอันนี้เพิ่นรับออเดอร์ไว้แล้ว
ล็อตนี้คือยังส่งของบ่เหมือนเลยนี่
เพิ่นครับธุรกิจใหม่ของบ่าวโทนนะครับ งานนี้แต่เมียแน่นอนเพราะว่าเงินเข้ารัวๆครับ ทั้งกิจการเซ่าพระทั้งกิจการไอ้ส่งเสื้อผ้าครับ แล้วก็ขายครีม ขายครีมหนาเด้ง
ใครสนใจผ้าก็ทักมาได้นะครับ
นั่นนะครับ
ใครสนใจครีมก็ทักมาดูได้นะครับ
พูนครับ
ใครสนใจเสื้อก็ทักมานะครับ
พูนนะไอ้เลขเด็ดกระทักไม่ได้เป็นวะ
ใครสนใจพ่อบ้านก็ทักมาได้นะครับ
อ๋อฮะถ้าใครอยากได้เลขเด็ดเลขดังก็ทักมาได้ครับถือไม่ถืออีกเรื่องหนึ่ง
เลขเด็ดไม่มีครับ
อือฮึ
มีแต่เลขดัง
มีแต่เลขดังถูกไม่ถูกก็เรื่องของของดวงใครดวงมัน
ดวงใครดวงมันนะครับ
อือฮะโอ้พี่น้องขอยไปก่อนเลยเด้อพี่น้องแบบนี้
หนีแล้ว
เออ
อ่ะ
นี่ครับพี่น้องบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับเป็นประมาณนี้ครับช่วงนี้
บ่มีบ่มีอย่างนี้ทายยางมายางมาทายแล้วก็ยางหนีอีกแล้ว
นี่ครับ
ใส่ราคาคอนเทนต์น่ะ
ทีม พุ่นนะ
ค่าดารา
พี่น้องผมจะเอาการเขาเทนอีกพี่น้องคุณด้วย
ค่าโต้อะค่าโต้ดาราน่ะ
คอยกำลังหาเงินไปอันนี้ให้เจ้าอยู่หาเงินไปไอ้ จ้างรถแห่ให้เจ้าอยู่ เมื่อหึงอ่ะ
ยางมาทายได้คลิปคลิปละสองสามหมื่นก็ยางหนีบัดนี้
สองสามหมื่นนี่ยังขึ้นเท่าไอ้คอนหมื่นเมื่อไหร่ก็ถือว่า
เมื่อนานั้นหิวน้ำแดงเป๊ปซี่โซดามานำ
เอาแต่น้ำแดงบ่
เออ
น้ำแดง อ่าจะเป็นอะไรบ่
เป็นกุมาร
เป็นกุมาร นี่ครับ
แน่ แปดนาทีแล้วดิ
เกินแล้วครับตอนนี้ อย่างนี้ใช้สีเบเยอร์นะครับนั่นสีเบเยอร์ครับ
ไปเลยนะครับ
สนใจใส่มากอะ
ไปเลย
ทาสีกระทักสีเบเยอร์ครับทุกช็อปในทั่วประเทศนี้ครับไปบอกว่าเบอร์สีเดียวกับบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับเขามีให้แน่นอนครับ วัสดุอันนี้จากโฮมวันศรีสะเกษครับผมพี่น้อง นี่ครับคลิปนี้ขอบคุณท่านสวัสดีครับ
มาเลยครับ